เดี๋ยววันนี้พามาดูรีวิวตัวกุญแจ LCD นะครับ ตัวนี้สามารถใส่ได้ในรถ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเลยนะครับ ตัวนี้เป็น Mercedes-Benz ที่กุญแจเดิมเป็นหน้าตาแบบนี้ ก็มาเป็นออกใหม่เป็นตัวแบบนี้ครับ กดอีกทีหนึ่งเพื่อปิดฝาท้าย ที่เป็นไฮไลท์เลยคือเป็นตัวจอ LCD แบบนี้ที่ผมชอบมาก จะมีโลโก้ตามยี่ห้อ มีเวลาวันที่อะไรเรียบร้อยตั้งได้ค่าได้ทั้งหมดนะครับ ลองกดปลดล็อก หน้าถัดไปครับ ก็จะเห็นเปิดฝาท้ายดู ใช้งานง่ายครับ ถ้าเก็บอยู่ในกระเป๋าก็สามารถกดได้ เดี๋ยวผมลองเป็นกดล็อกรถ ทีหนึ่ง รอบหนึ่ง ตอบสนองไวต่อมือปกติเลยครับ ตัวนี้ใช้งานเป็นตัวเสียบชาร์จนะครับ แบบนี้ รูแบบนี้ สามารถใช้งานได้นานเป็นเดือนเลยครับ แล้วค่อยชาร์จ แล้วก็ปิดตัวนี้เรียบร้อยสวยงามครับ